อ่า แตกพ่วงปั๊มลมเอา
ที่ลานตากมันนะครับนะ นี่แหละชีวิตสิงหนาทกับชุด กลับมาบ้านแล้วเด้อ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับและท่านที่เข้ามารับดูรับชมในช่องนี่แหละชีวิตสิงหนาทครับ ขั้นตอนการทำไร่มันนะครับเนาะคลิปนี้ เป็นขั้นตอน การเตรียมที่ตากมันนะครับนะ เตรียมที่ตากมันเป็นอยู่ในภูเขาขนาดย่อมๆนะสูงประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ เป็นพลานหินนะครับนี่เตรียมทางขึ้นนะครับเด้อนะฮะ ส่วนคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับ อี พี สองกับมาบ้านแล้วเด้อ อี พี สองนั้น เป็นคลิปที่ตากมันแล้วนะครับนะ นะเอาละเอาไปขายเรียบร้อยนะนะ เป็นการถ่ายไว้นะครับประมาณสิบกว่าวันแล้วล่ะ นะครับแล้วก็เพิ่งมาจะตัดต่อ ไว้เป็นชุดเป็นชุด แล้วก็ไปลงเสือกไปลงผิด ไปลงผิดไม่ถูกต้องตามขั้นตอนสักเท่าไหร่นะครับเนาะ ท่านที่เข้ามา ดูเจอคลิปนี้นะที่ดูอยู่นี่ อยากรู้ว่าขั้นตอน การทำสวนมันไร่มันนะครับ เริ่มจากอะไรตรงไหนบ้างก็ ย้อนไปดูได้นะครับเนาะ ใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ กลับมาบ้านแล้วเด้อนะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ ส่วน อี พี สาม นี่ข้ามขั้นตอนเนาะจริงๆมันต้องเป็น อี พี สอง คลิปนี้นะครับเนาะ นะครับ ดูกันเลยครับ การเตรียม ลานมันนะทำที่ตากมันนะครับเนาะ นี่ฮะหนทางถนนหนทางนะครับเด้อ นะฮะ ขึ้นไปที่ตากเป็นพลานหินธรรมชาติคอยดูกันนะครับนะ
โอ้ยรถ เอามาพี่หลายๆ อันนั้นขืนผลมันบ่ได้ประโยชน์นะนั่นขืนผล พี่เอามาพี่ให้มันเต็มมาพี่ เอามาหลายๆโลทางนี่ เออ
เอาละครับบัดนี้ ก็ได้ทางขึ้นมาตากมัน ที่สะดวกขึ้นแล้วนะครับครับบัดนี้ นะครับ ตากไปมาสะดวกขึ้นละ ไหลรถ ไถใหญ่แทรกเตอร์ใหญ่ มันทำถนนหนทางเนาะ ไปมาสะดวก ทางขึ้นมาตากมัน นะ นี่ครับทางมาตากมัน มาตั้ง ล่องหิน หน้าผาบนภูเขานิดๆนะ เป็นพลานหิน นี่ก็ทางไปสีลานตากมันนะครับเด้อ นี่นะครับเป็นลานตากมันนะครับนะ ลานที่จะตากมันเป็นพลานหิน กว้าง ตากเต็มนี่เบิ้ลนี่ ได้อยู่สามตัน สามตันสี่ตันประมาณนั้น ไถดินออกจากนี้ มีดินกระยอมกระยำไถดินออกก็สิเหลือแต่เป็นหินคราวนี้ มันตากได้เลย นะครับ กำลังเดินสำรวจอยู่ ทำมาที่ตากมันนะครับนะ มันสับปะหลัง ปีนี้ราคาดีครับ เจ็ดบาท แปดสิบสตางค์ นะครับหนึ่งกิโลมันแห้ง ตันละเจ็ดพันกว่าละ ตันละเจ็ดพันแปด
อ๋อ เออมาโลด เออจะว่าไหนป่าในวัดน้ำที่ไรก็ขึ้นโลก
อย่าแต่พ่นนี่ออกไม่ต้องออกเลิก ยางรถรั่วครับ งานยังไม่เสร็จเลย ยางรถรั่วเสร็จแล้วนะครับยางลมอ่อนเอามาไถไม่ได้เติมลมเออไปเหยียบอะไรก็ไม่รู้นะครับต้อง
พอหลอมันแตกไม่ใช่ แตกกัน ว่ามันลงใส่กระบะตัวนั้น
เปลี่ยนยางแล้วครับตรวจสอบดูยางเปลี่ยนยางใหม่นะครับนะ
ไป
งานก่อยเลยวันนี้
เดี๋ยวก็พอ อยู่ในเหือดนะ
เดี๋ยวหมามันซองนะ
เออมันท้องก็ว่า มามา
จะไปขี่รถมาปะ
บ่นะ
เปลี่ยนยางรถครับค่ำมืดเลยสองทุ่มแล้ววันนี้ นะครับ เปลี่ยนยางเรียบร้อย ปั๊มลม เอารถติดแท็ก อ่า ติดแท็กพ่วงปั๊มลมเอา
เติมเติมเติม มันขึ้นแล้วว่าถอดอย่างทาง
เต็มยัง
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ทางนี้มันตึงนะทาง ขึ้นแล้วขึ้นเลยล่ะ
ใส่ไปรถเต็มเต็ม
เอาเลยวันอัดให้เต็มที่ไปเลย คือมาร่วมกัน เออปล่อยเขาเลย
คือดัดแปลงใช้ปั๊มลมนะครับนะ แท็กปั่นเรา ใช้รถแท็กใช้รถอีแท็กปั่นพ่วงสายพานเอา
เปลี่ยนยางรถเสร็จก็ต้องกลับบ้านแล้วครับไปหากินข้าวกินปลาพักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยมาทำการไถใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามาดูใหม่ถ้าถูกใจก็กดติดตามด้วยนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคอยติดตามคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ใช้รถอีแท็กปั่นพ่วงสายพานเอา